ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ก็จริงๆแล้ว ไม่อยากให้ เอฟ ซี ลืมหวยสูตรนะครับซึ่งงวดที่แล้วไม่เข้านะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็เข้านะครับผม ก็งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม จริงๆก็เขียนทำไว้ตั้งนานแล้วล่ะทำไว้หลายวันแล้วแต่ว่ามัน พอดีบังให้หวยมาก็เลย ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับก็ กลัว เอฟ ซี จะแบบ ลืมหวยสูตรกันนะครับก็เลย Sompong Travel ก็เลย พับแล้วพับอีกตัว เอฟ ซี สังเกตสังเกตกระดาษนะครับมันจะยับนะครับผม นะครับยับแล้วยับอีกเออว่าจะว่าจะไม่ลงนะครับคลิปนี้เพราะว่าลงหวยบังเมืองนนท์ไปแล้วครับ คือใครที่ชอบหวยบังเมืองนนท์ก็ก็ซื้อหวยบังเมืองนนท์นะครับผม นะครับแต่สำหรับหวยสูตรเนี่ยที่ Sompong Travel เคยทำให้หลายๆหลายๆสูตรเนี่ย ที่เคยทำมาเนี่ยไม่ใช่หลายๆสูตรหลายๆครั้งนะครับสูตรที่ทำมาเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้านะครับอาจจะเข้างวดเว้นงวดนะครับผม เข้าสองงวดงวดหนึ่งไม่เข้าอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็งวดนี้งวดที่แล้วไม่เข้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เข้ามาสองสามงวดนะครับ ก็งวดนี้ Sompong Travel ก็ไม่อยากทิ้งก็เลย พับกระดาษไว้หลายวันพอสมควรนะครับก็ดูจากสภาพก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปไล่นะครับอันนี้ก็คือ เอฟ ซี จะซื้อก็ซื้อนะครับไม่ต้องไปตามไปไม่ต้องซื้อเยอะนะครับผมแต่ว่ามันเป็นหวยสูตรนะครับซึ่งทำมาแล้วนะครับก็อยากจะ แชร์ให้ เอฟ ซี นะครับให้ให้ลองไปพิจารณาดูนะครับผมนะครับมันก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับหวยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเข้านะครับ ปีหนึ่งมีอยู่ยี่สิบสี่งวดนะครับ ก็มันก็มีเข้าค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ Sompong Travel ก็ไม่อยากจะทิ้งนะครับผมอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับอ่าคลิปนี้ก็ เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณานะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมผมทำไปแล้วครับผมพับแล้วพับอีกจนกระดาษยับนะครับก็ก็ อยากจะจะให้แชร์ให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมว่าผมทำเลขอะไรไปบ้างนะครับผมนะครับก็คือเป็นเลขบนนะครับผมเลขบนนะครับเลขบนเลขแรกก็คือนะครับผมที่ได้ทำออกมานะครับอ่าก็เป็นแปดเก้าหนึ่งนะครับผมแล้วก็ แปดเก้าสามนะครับแล้วก็แปดเก้าสี่นะครับแปด เก้าศูนย์นะครับแล้วก็ สี่สามหนึ่งนะครับ ศูนย์สี่สามนะครับ จริงๆก็จะลงไปเจ็ดสี่สามด้วยแต่ไม่ลงนะครับผมใครจะชอบเจ็ดสี่สามก็ลงนะครับผมก็เป็นห้า ห้าสี่สามแล้วก็เจ็ดห้าหนึ่งนะครับผม เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดสี่สาม เอฟ ซี ก็ลองลองไป พิจารณาดูนะครับผมนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะครับเอาพอได้ได้ลุ้นนะครับผมนะ ก็ทำไปแล้วไหนๆก็ทำไปแล้วก็เลยต้องลงนะครับผมเป็นเป็นเลขบนนะครับผมตามนี้นะครับผมเลขบนนะครับไม่ต้องเยอะนะครับผมนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ใครชอบตัวไหนก็อัดไปนะครับ เอ่อเพื่อจะ โชคดีกันนะครับผมนะครับ ส่วนเลขบนก็ตามนี้นะครับผมแปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสามนะครับแปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าศูนย์ สี่สามหนึ่ง ศูนย์สี่สาม ห้าสี่สามแล้วก็ห้าเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ตัวหนึ่งอย่าลืมนะครับผมเจ็ดสี่สามไม่ได้เขียนนะครับเจ็ดสี่สามนะครับ นี่นะครับผมใครชอบตัวไหนก็ลองไปสับๆดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเลขที่ว่าเด่นๆที่ทำมามันเป็นเลขอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันไปตาม ตามขั้นตามตอนนะครับอันนี้ครับเลขที่ผมกรองออกมานะครับผม ก็จะเป็นเก้าศูนย์ แปดศูนย์นะครับผม เอ่อ เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับ เก้าสาม แปดสามนะครับ นี่นะครับเก้าสี่ แปดสี่นะครับผม เก้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับผม หนึ่งหนึ่งอาจจะเบิ้ลนะครับผม นะครับห้าหนึ่งหนึ่งก็ได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งก็ได้แปดหนึ่งหนึ่งก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับผม แล้วแต่ใครชอบเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลอาจจะมานะครับผมแล้วก็สี่สามสาม สามหนึ่งนะครับนี่ครับตามนี้เลยครับผม แล้วก็ส่วนเลข วิ่งนะครับบนให้เด่นบนบนเก้านะครับผม แล้วเก้า แปด เก้า สามแล้วก็สามหนึ่งนะครับผมซึ่งตรงกับหวยบางเมืองนนท์นะครับผม นะครับสามหนึ่งนะครับแต่บางเมืองนนท์ให้ไปหกเอ่อหกสามหนึ่งแล้วก็ หกสี่เอ่อหกสี่หนึ่งนะครับผม เอ่อมันก็ใกล้เคียงกันนะครับผมหวยนะครับสามหนึ่งนะครับส่วนเลขรองเป็นเลขแปดนะครับผมนี่ครับเป็นเด่นเก้ารองแปด ใครจะวิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับผม นี่ครับหวยที่ทำออกมานะครับเป็นเลขสูตรนะครับผม เอฟ ซี ก็ดูตามนี้เลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม จริงๆจะไม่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 ลงครับเพราะว่าลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะไขว้เขวนะครับหรือว่าสับสนนะครับก็ใครที่ชอบหวยสูตรก็ซื้อตามนี้นะครับผม ส่วนหวยบางเมืองนนท์นะครับให้ไป ให้ไปก็คือหก สามหนึ่งแล้วก็หกสี่หนึ่งนะครับคลิปที่แล้ว แล้วก็เลขล่างแกเน้นเลยครับเป็นสามห้าตัวเดียวเม็ดเดียวครับสามห้านะครับ ก็วิ่งบนของบางก็เป็น วิ่งบนหนึ่งนะครับแล้วก็ เด่นเด่นเด่น บนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ล่างนี่คือห้านะครับ ส่วนของ Sompong Travel เป็นเลขสูตรก็คือ เด่นเก้ารองแปดนะครับก็มาลุ้นกันว่านะครับหวยบางเมืองนนท์กับหวย Sompong Travel เนี่ยใครจะแม่นกว่ากันหวยสูตรนะครับผมก็ใครชอบหวยบางก็ย้อนลงไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับส่วนใครชอบหวยสูตรก็ตัวนี้เลยครับผมนะครับตามนี้ครับผม นี่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไล่กันช้าๆนะครับบนแปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสาม แปดเก้าสี่ แปดเก้าศูนย์ สี่สามหนึ่งนะครับ ศูนย์สี่สาม ห้าสี่สามนะครับ เจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็อย่าลืมเจ็ดสี่สาม เจ็ดสามสี่นะครับ นะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากลับด้วยนะครับผมนะครับแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าสามสามเก้า แปด แปดสามสามแปดเก้าสี่สี่เก้าแปดสี่สี่แปดนะครับเก้าแปดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องกลับครับแล้วก็สี่สามสามสี่นะครับอ่าแล้วก็สามหนึ่งก็คือตัวเน้นๆที่ลงคัดออกมาก็คืออ่าแปดเก้าสามนะครับตัวนี้เลยครับแปดเก้าสามแล้วก็อ่าสามหนึ่งนะครับล่างนะครับผม ใครจะซื้อบนก็ซื้อส่วนเลขวิ่งนะครับให้วิ่งบน เก้าวิ่งล่างแปดนะครับเด่นเก้ารองแปดซื้อบนซื้อล่างก็ได้นะครับผม อ่าโอเคครับ โอเคมีแค่นี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Sompong Travel เป็นกำลังใจนะครับผมในการทำหวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม เด่นเก้ารองแปด ตามนี้เลยครับผม